แคบมากครับ <laughs> โดดโดดโดด อะไรเนี่ย อือหือ แหมมุมนี้สวยงามเลยทุกคน ต้องจัดยกชุดนะครับผม คลิปนี้นะครับผมนะป๊อป สามดี จะพาทุกคนมาอัปเกรดนะครับผมนะฮะรถเกี่ยวปานเจริญการช่าง รุ่น สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมนะฮะตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Farming Simulator ยี่สิบสอง นะครับผม ช่องน้าป๊อป สามดี นะครับผม นี่ตอนนี้ก็จะเป็นรถเกี่ยวนะฮะนี่เป็นเวอร์ชั่นของตู้แอร์นั่นเองนะครับผมเลย ก็ได้อัปเกรดมาเป็นโมเดล สองพันยี่สิบสี่ นะครับผม ในส่วนของเรื่องโมเดลนะฮะ ก็ไม่มีอะไรปรับเปลี่ยนมากเท่าไหร่นะครับผมนะฮะ ก็จะเปลี่ยนแค่รุ่นของสติกเกอร์นั่นเองนะครับผมแล้วก็ ส่วนต่างๆของปานเจริญนี่ ทางอู่บอกว่าของมันดีอยู่แล้วนะฮะ ก็ไม่รู้จะปรับตรงไหนนะฮะ <laughs> คอนเซปต์ของ อ่าเจ้าของนะครับผมนะฮะ อู่ปานเจริญนั่นเองนะครับผมนะคันนี้เนี่ย ก็จะมากับทีมงานรถเทรลเลอร์ด้วยนะครับผมเทรลเลอร์ก็เป็นของปานเจริญเหมือนกันนะฮะเป็น อ่าอิซูซุจีก้านะครับผมนี่นะ สามหกศูนย์นะครับ เป็นของอู่ปานเจริญนะวันนี้เราจะมาเกี่ยวข้าว ข้างหลังโรงงานนี้นะทุกคนนะครับผม นะฮะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมภารกิจนะฮะขอคนหนึ่งไลค์กันแล้วกันนะเป็นกำลังใจให้นะป๊อป สามดี นะฮะ ส่วนใครที่สนใจมอดรถเกี่ยวนะครับผมในเกม Farming Simulator นะฮะแหมเสียดายนะครับผมช่วงที่รถแจกอ่าแจกตัวเกมนะครับผม ก็ผ่านไปแล้วนะใครที่โหลดไม่ทันก็ ต้องเสียตังค์ซื้อแล้วนะฮะ ในส่วนของมอดนะใครสนใจก็ผมมีจัดโปรนะครับผมนะฮะก็ มีบางบางคันที่ลด เกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะฮะครึ่งหนึ่งของราคารถเลยที่ขายนะ ก็เข้าไปติดต่อที่เพจใต้ล่างคลิปไปเลยนะครับผม เดี๋ยวเราจะ ขึ้นรถแล้วก็สตาร์ทฟังเสียงนะครับ กลางอุ้มครับผมนี่ ตัวตนของคนจริงครับสโลแกนนะฮะ สโลแกนนี่มีมายาวนานมากทุกคน <laughs> เดี๋ยวเราย้ายรถกันเลยครับผม อือหือ ก็ระบบนี่ยังไม่ได้อัปเกรดอะไรเพิ่มนะฮะ ในส่วนของ มุมมองภายในนะฮะ ก็มีกล้องนะฮะมอง อุ้มแล้วก็มองด้านข้างด้านหลังนะครับผมนะฮะเอ้ มุมมองด้านในคนขับนี่ไม่ค่อยถนัดเลยทุกคนนะครับ เพราะมุมมันจะแคบนะ เดี๋ยวเราลองขึ้นรถกันก่อนนะครับ ก็ราคาโปรก็มีเจ้าปานเจริญสองพันสิบแปดนะครับผมผมก็ลงในคลิปแล้วนะครับผมย้อนไปดูได้เลยนะฮะ ก็จะเป็นล้อแท็กอีกอีกรุ่นหนึ่งนะไม่ใช่รุ่นแบบนี้นะฮะเป็นล้อแท็ก รุ่นแบบว่า คล้ายๆทรงของแมคโครนะฮะ ก็จะอีกราคาหนึ่งนะครับผมถ้ารุ่นนี้ก็จะอีกราคานะ รุ่นนี้จะดูแบบว่าสมจริงกว่านะครับผม นี่นุ่มๆเลย texture ของปานเจริญนี่จะดูสมจริงนะฮะเป็นเลดด้านนะฮะตรงกลาง เขาเรียกอะไรกลาง texture มาเลยนะครับผม ล้อแท็กกำลังพอดีนะครับเท่ากับเทรลเลอร์เลยนะ บางคันนี่ผมอาจจะทำแบบว่ากว้างเกินไปนะสเกลรถไม่ค่อยได้ <laughs> อ่ะเก็บอุ้มก่อนนะครับ ก็ตัวแอร์เลื่อนลงได้นะครับผม โดยการสไลด์เมาส์ด้านขวานะครับผม นั่นเอง โอเคหรือยัง มุมนี้นี่สวยจัดเลยทุกคนนะฮะ ถ่ายรูปไว้ก่อนเป็นหน้าปกนะฮะ นี่สักสองภาพนะ รถเทรลเลอร์ของ ปานก็ อ่าปล่อยอยู่นะครับผมใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับเฮ้ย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  อะไรเนี่ยอือหือ โฟกลิฟผีสิงฮะทะลุเลย <laughs> เฮ้ยอะไรวะเวอร์ไปเปล่าลูกพี่ แหม สุดจัดครับ โฟกลิฟผีสิงฮะ นี่บันไดครับ นี่เป็นอ่า สิบสองล้อนะครับผมครับผมนะฮะเทรลเลอร์สิบสองล้อนี่เอง บรรทุก รถเกี่ยวได้สบายๆเลยนะครับผม อืม ออกได้เปล่า เฮ้ยเฮ้ย แคบมากครับ เฮ้ยโดดโดดโดด อะไรเนี่ยอือ แหมมุมนี้สวยงามเลยทุกคน ต้องจัดยกชุดนี่ครับผม ใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของเกม Farming นะฮะ ต้องหยอดกระปุกสะสมคันนี้ไว้แล้วนะผมนะ <laughs> นี่ต้องมีสะสมไว้นะครับคันนี้ งานเกี่ยวเราก็เป็นด้านหลังนี่เลยนะครับ ก็ ทำท่าว่าขึ้นเทรลเลอร์ไปก่อนนะครับ จะได้มาพร้อมกัน <laughs> อ่ะสมมติว่ามันไกลแล้วกันนะฮะมาถึงนะทุกคน ตอนนี้ท่อแบบควันดำเลยสามป่องเลยทุกคนนะ ก็ยังอยู่กับแมปเดิมนะเคิร์ฟฟาร์มนะฮะ อ่ะเดี๋ยวคลิปหน้าไปเกี่ยวข้าวโพดดีกว่าครับด้านหลังนะฮะ คลิปนี้เรามาเกี่ยวข้าวก่อน กลางบันไดลงเลย สวยงามครับ ถ้ารถจอดแบบนี้ขึ้นยังไงเนี่ย นะ เออ <laughs> เหมือนจับตรงนี้ขึ้นนะคิดว่านะฮะ เออผมก็ยังไม่ไม่เคยรู้กันนะฮะว่าตอนรถเกี่ยวอยู่บนเทรลเลอร์เนี่ยคนจะขึ้นทางไหนฮะ หรือว่ากระโดดกระโดดฟังหัวเกี่ยวไม่น่าใช่นะ <laughs> เออใช่ป่าวะ โอเคครับผมสวยงามมากครับ ยกหัวขึ้นก่อน ตามด้วยปากเกี่ยวฮะ ไปครับผมลงเลย นานๆจะออกทีทุกคนนะฮะ คันนี้ รู้สึกว่าผมได้ทำในเวอร์ชั่นของภาคสิบเก้าไว้นะครับผม ในโมเดลของสองพันยี่สิบสี่นะฮะ ในส่วนของเกมยี่สิบสองนี่ Farming ยี่สิบสองรู้สึกว่ายังไม่ได้ทำลงนะ หรือว่าผมทำไปแล้วไม่แน่ใจนะจำไม่ได้เพราะว่า ไปดูไฟล์หมดแล้วไม่มีทุกคนเออ โอเค ลองเกี่ยวกันดูฮะ ว่าเอฟเฟกต์นี่ออกครบหรือเปล่า นี่โอ้ย <laughs> เอฟเฟกต์ฟางเป็นเงี้ยทุกคน โอ้เอฟเฟกต์ฟางไม่ใช่นะทุกคนนะ ดู เดี๋ยวผมแก้ก่อนแล้วกันนะครับ <laughs> ไม่ได้เล่นนานนะ เอาละครับหลังจากที่แก้เรียบร้อยนะครับผมนะนี่ฟางออกตรงจุดแล้วนะครับผมสวยงามเลยทีเดียวครับ มีแปลงเล็กๆนะครับผมไร่กว่านะครับผมนี่ ตัวตนของคนจริงครับปานเจริญการช่างนิวสองพันยี่สิบสี่ฮะ ตอนนี้มีข่าวแว่วๆนะครับว่า Farming ยี่สิบห้ากำลังจะเปิดตัวนะครับผมนะ น่าจะเป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับผม เนี่ยเราต้องมารอลุ้นนะฮะว่า ราคาเท่าไหร่นะ แล้วก็นะฮะ ความสมจริงของ กราฟิกนะครับผมนี่ ขนาดว่า ตัว สองพันยี่สิบสอง นะฮะ Farming ยี่สิบสอง ยังดูแบบสมจริงนะครับผม ตัว ยี่สิบห้า นี่ผมว่า มีความสมจริงอย่างแน่นอนนะครับผม ดูแค่วิดีโอคร่าวๆทุกคนนะ วิดีโอที่เป็นคนนะครับแอนิเมชันเขายังโอ้โห สมจริงมากเลยนะฮะ คาดว่า เราจะได้เจอ mod ไทยใน Farming ยี่สิบห้า แน่นอนนี่ผม รอชมรอลุ้นกันได้เลยนะครับผมนะนี่ ครับใครที่ชื่นชอบสาย mod แบบไทยๆนะ ก็เดี๋ยวผมจะจัดโปรนะครับใครที่ ซื้อในเวอร์ชั่นของ ตัวเก่านะเวลาที่มีอัปเดตตัวเกมใหม่นะฮะ ก็ผมจะให้ราคาพี่พิเศษนะครับผมนะฮะเนี่ย ในการอ่า แปลง mod นะครับผมนะฮะ ตามนั้นเลยนะครับผมนะฮะ ไม่ต้องห่วงนะครับว่า mod ใหม่นี่จะราคาใหม่นะ ต้องมาดูกันว่า มันจะทำยาก ขึ้นหรือเปล่านะในการทำ mod เนี่ย แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะมีอะไรมากกว่านะ เผลอๆเกมที่สเปคแรงๆนะฮะกราฟิกนะฮะ กินทรัพยากรน้อยกว่า เกมเวอร์ชันเก่านะเพราะว่า เหมือนเขาแบบย่อเนี่ย ย่อไฟล์ให้มันเล็กลงนะแต่ว่า ความสมจริงเนี่ยเพิ่มขึ้นนะครับผม เทคโนโลยีเนาะสมัยใหม่ฮะ เหมือน memory card ในสมัยก่อนนั่นเองเนี่ยผมนะ เริ่มแรกๆนี่ใหญ่เท่าเกือบฝ่ามือนะฮะ <laughs> ทุกวันนี้เหลือกระจิ๋วเดียวนะฮะ ความจุเนี่ยโห เป็นร้อยกิกะไบต์เลยฮะ สมัยก่อนหนึ่งกิกก็ ถือว่าหรูเลยทุกคนนะ แหมโลกไปไวมากเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวพาดูมุมมองคนขับครับผม นี่ดูกล้องมอนิเตอร์ของเราฮะ ไม่ต้องห่วงนะผมว่าจะ ไม่เห็นรอบข้างนะครับกล้องเราจับไว้หมดแล้วนะฮะ ทั้งในส่วนของอุ้มด้านบนนะครับ แล้วก็ ด้านหลังเวลาถอยนั่นเองนะครับป้องกันอันตรายนะ เผื่อมีเด็กออยเลอร์นะครับติดมานะ เวลาถอยตีนงตีหนูเนี่ย เราจะได้ระวังนะครับ นี่เป็นไง ด้านข้างล่ะ อืม <laughs> มุมมองจริงของ ตัวรถนี่น่าจะ เห็นเยอะกว่านี้นะ กระจกเราไม่อยู่ในตำแหน่งที่มองเห็นเลยดูดิ ยังไม่เคยแบบว่าขึ้นไปบนรถจริงนะถ้ามีโอกาสผมก็จะ อยากไปสัมผัสรถจริงสักครั้งเนี่ยนี่ผม ทำเกมเกี่ยวกับรถเกี่ยวมานะฮะยังไม่เคยเห็นแบบรถจริงแบบ จังๆเลยนะฮะ <laughs> เป็นอะไรที่ มีโอกาสผมก็อยากไปงานนะงานที่ว่า ประกวดรถแห่นะคือเรียกอะไรอ่ะงานโชว์โชว์รถแห่นั่นเองนะไม่ใช่ประกวดนะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็จัดขึ้นทุกปีเลยนะ มีโอกาสนี่ผมจะได้ไปเปิดตัวให้ ทางอู่นะฮะรถเกี่ยวได้รู้จักนะฮะ แล้วก็ ขออนุญาตเอาโมเดลมาจำลองเล่นลงในเกมด้วยนะครับ ก็ เจ้าของอู่ก็คิดว่าน่าจะภูมิใจนะเพราะว่ามีรถตัวเองวิ่งในเกมนะ เฉพาะบางอู่เนาะบางอู่ก็ <laughs> อาจจะไม่ภูมิใจนะ <laughs> แล้วแต่แล้วแต่มุมมองครับ นี่ ก็เป็นรถเกี่ยวยอดฮิตครับคันนี้ในเกมนะเป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับผม รองจาก เจ้าช้างแล้วก็สมบูรณ์พัฒนานะครับ นี่ดูล้อตะขาบหมุนเร็วจน เหมือนภาพหลอกตาวิ่งถอยหลังนะนี่ ซึ่งรถจริงก็เป็นแบบนี้นะ นี่ เทคโนโลยีสมัยนี้นะจำลองแบบว่า สมจริงจริงๆเลยทีเดียว <laughs> นี่การเลี้ยวการเลี้ยวแบบคล่องตัวเลยฮะคันนี้ โอ้โหมุมสะท้อนแสง เย้ย แหมดูน้ำทุกคนสมจริงไหมฮะ ไอเอฟเฟกต์ด้านหลังพุ่งๆ เกือบเต็มอุ้มพอดีทุกคนนะฮะ ไรนาประมาณหนึ่งแปลงนะฮะ มาหนึ่งไร่เศษๆนี่ครับผม เอ๊ะทำไมตอนนี้มันหมุนเลี้ยวแบบกว้างอย่างเลย เออ ต้องมีอะไรผิดพลาดแน่ๆนะ ไปครับผมอีกสักประมาณรอบครึ่งนะ เอาให้จบงานนะจบงานแล้วกันนะ ก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับใครที่ยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามช่องน้าป๊อปด้วยแล้วกันอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเนี่ยจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆนะ ก็ฝากติดตามเพจใต้คลิปด้วยนะครับผม ข่าวสารโปรโมชั่นต่างๆนะในการ ซื้อขายหมดนะครับผม ส่วนมากจะลงในเพจมากกว่านะฮะ ส่วนของข่าวสารนั่นเองนะครับ ถอยช้านะ นี่ จวดฮะ ว่าอีกาเยอะมากเลยวันนี้ อีกามากินข้าวเปียกนะฮะ <laughs> ปานเจริญการช่าง สองพันยี่สิบสี่ ครับ นี่ เกือบเต็มเกือบเต็มนะฮะ เหมือนผมเลี้ยวแล้ว สุดพวงมาลัยนะมันมันจะหมุนช้ามากเลย ต้องปล่อยนิดๆนะฮะมันจะวิ่ง เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดให้เจ้าของนาก่อน <laughs> เดี๋ยวก็หาว่าเกี่ยวยังไงวะ ให้มันเหลือนะ <laughs> ก็ปานรุ่น สองพันยี่สิบสี่ นะฮะ ยังไม่จัดโปรนะทุกคนนะครับ ก็ยังเป็นราคาเต็มอยู่ฮะ ก็จัดโปรแค่ตัว สองพันสิบแปด นะครับ ซึ่งเป็นท่อ รุ่น อ่าพาดอุ้มนะฮะ ไม่ได้โผล่มาใต้อุ้มแบบนี้นะฮะ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะครับผม หมุนติ้ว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  โอเคครับผมด้านหน้านิดนึง เกี่ยวแล้วก็โกนให้เกลี้ยงนะฮะ <laughs> เรียบร้อยครับภารกิจวันนี้ ก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับฝากกดไลค์แชร์ subscribe ด้วยนะฮะ ลากันไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย